เลี้ยงงัวยามบ่ายจ้า แต่บรรยากาศก็บ่เป็นใจปานใดดอกค่ะ แม่เก๋ก็ได้เอาหญ้าเนาะค่ะ เนเปียจักรพรรดิมาสีให้งัวแล้ว งัวก็กำลังพากันกินค่ะพี่น้อง แต่เบิ่งค่ะพี่น้อง บรรยากาศเนาะค่ะ ข้างคอกงัว ฝนก็กำลังจะเทลงมาค่ะพี่น้อง ตกลงไปแล้วเด้อค่ะรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังจะตกลงมาอีกเนาะค่ะ โอ้ย ทางก็เละแฮงค่ะ เบิ่ง กว่าจะได้หญ้ามาให้งัวกินเนาะค่ะ สภาพก็ทุลักทุเล ฟ้าฮ้องแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือบรรยากาศรอบนอกเนาะค่ะ เอ้ย เฮ็ดเวียกแล้วบ่เนาะ ฝนสิเทลงมาก่อนค่ะพี่น้อง นี่ก็ดังไฟไว้ให้งัวแล้วเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าบรรยากาศแบบนี้งัวเพิ่นสิหนาวหรือว่าแมงสิมายุงสิกัดเพิ่น ก็เลยต้องดังไฟให้เพิ่นซะก่อนค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศคอกงัวช่วงยามบ่ายๆ อันนี้บ่าย 3 โมงครึ่งเด้อค่ะพี่น้อง แต่เบิ่งค่ะฝนมืดมาเลยจ้า แต่ก็ยังไคเนาะค่ะ ที่แม่เก๋มาฮอดคอกงัวแล้ว เฮ็ดเวียกแล้วแล้ว พู้นค่ะพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องหึมๆ มาแล้ว นี่ก็เป็นงัวของพ่อสาลีเนาะค่ะ เป็นไทย เพิ่นก็กินเฟียงไปค่ะ ให้เฟียงเพิ่นไป เพราะว่าหญ้าก็ตัดมาบ่ได้หลายค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศแล้วก็ฝนตกลงมาแฮงเนาะค่ะ ตอนแม่เก๋มาคอกงัว ก็เลยได้แบ่งให้ด้านหลังนี้กินเป็นเฟียงเนาะค่ะ ด้านหน้ากินเป็นหญ้า มื้อนี้บ่ได้ออกคอกค่ะ ก็สิจื้นสิแฉะแน่แน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตามแบบสภาพเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อย โอ้ย ว่าสิเอางัวออกไปปล่อย บ่ได้ไปปล่อยดอกค่ะ เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมคอกงัวล่ะค่ะ เบิ่ง หน้าแล้งนี่คือต้องปรับปรุงพื้นที่ใหม่เด้นี่ค่ะ บ่ได้เลย เบิ่งจากหน้าฝนแล้วเนาะค่ะ เที่ยวลำบากแฮง คอกเฟียงก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ นี่แต่เก่าเคยเป็นคอกเฟียงเด้อค่ะ เฟียงอัดไว้เต็มเบิดเลย ทีนี้พ่อสาลีเพิ่นเอาสังกะสีไปมุงคอกไก่หม่องนั้นเนาะค่ะ ก็เลยได้เหลือแค่ครึ่งเดียวแบบนี้ สภาพทางเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่เนาะ ของพี่น้องเละคือแม่เก๋บ่ค่ะ ฝนตก เสียงฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือคอกเฟียงค่ะพี่น้อง คอกเฟียงของแม่เก๋เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 200 กว่าก้อน ปีนี้ก็ยังว่าโชคดีเด้อค่ะ อัดเฟียงไว้หลาย บ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะ ปีที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย ซื้อเฟียงเพิ่มเติมอีกตั้ง 300 ก้อนแหมค่ะ เฟียงบ่พองัว ช่วงฝนนำๆ มาแบบนี้ล่ะค่ะ งัวเนาะค่ะ กินเฟียงหลาย นี่จ้า งัวเนาะค่ะ พากันกิน มื้อนี้ก็กะว่าจะเอาออกไปเล็มข้างนอกให้เพิ่นกินอิ่มๆเต็มๆอีกจักมื้อแหน่ก็โอ้บ่ได้ โดยสภาพอากาศก็ต้องขังคอกกันไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะค่ะ ตัดหญ้ามาให้เพิ่นกิน เบิ่งงัวตัวนี้ที่แม่เก๋รักษาเขาเพิ่นเนาะค่ะ เขาเพิ่นถอดออกมาแล้ว ตอนนี้ก็บ่มีหยังแล้ว บ่มีหนอน ก็รอตั้งแต่เพิ่นหายนั่นล่ะค่ะ กินหญ้าสดเบิดแล้วก็คงจะต้องเอาเฟียงยัดกันต่อไป ไปเบิ่งกันอีกจ้า นี่ค่ะ งัวแม่ลูกอ่อน ก็ได้ย้ายคอกมาอยู่ฝั่งทางนี้แล้วเนาะค่ะ งัวน้อยนี่จ้ะ ตัวผู้เด้นี่พี่น้อง ที่ออกวังหนึ่งนี่เนาะค่ะ หมานแต่ตัวผู้แฮง โอ้ย มาเอาไปซอยเลี้ยงแหน่พี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวผู้อ้อยต่อยอยู่ค่ะ ตัวผู้หลายแฮง อันแม่เก๋อยากสอบถามพี่น้องเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเลี้ยงงัวคือกัน พี่น้องมีเทคนิคบ่ค่ะว่าเลี้ยงงัวแบบใดสิได้ตัวแม่ ส่วนแม่เก๋เนาะค่ะ เลี้ยงงัวมีแต่ตัวผู้อ้อยต้อย ออกมาห้าหกตัวมีแต่ผู้แหมค่ะ ส่วนแม่นี่แม่เก๋เอามาไว้คอกด้านใน เพราะว่าเอาไว้คอกด้านนอกเพิ่นเอียงให้ลูกกินนมเสยแหมค่ะ แม่เก๋ก็เลยใจฮ้ายเอามาขังไว้ข้างในพี้ล่ะค่ะ บ่ให้ลูกเพิ่นกิน ลูกเพิ่นยืนอยู่ข้างในพุ้นค่ะ น้องปีใหม่เนาะค่ะ ลูกใหญ่พอแฮงกินนมแม่ แม่ก็เลยบ่อ้วนจักเทื่อค่ะพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ งัวโครงใหญ่ โครงสร้างเพิ่นใหญ่ งัวน้อย อันนี้ก็ได้ประมาณ 15 มื้อแล้วล่ะค่ะ นี่แม่เพิ่นเนาะค่ะ แม่โตใหญ่ใหญ่ ลูกโตทออีหยังนี่ บ่ใหญ่ซ้ำ เบิ่งเพิ่นกินเฟียง มื้อนี้เลี้ยงงัวกับสภาพทุลักทุเล ตั้งแต่เช้าจนฮอดบ่ายซื่อๆ พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ งัวเนาะค่ะ คอกงัวของแม่เก๋กะสภาพด้านหน้าที่หม่องงัวยืนกินอยู่นี่กะสิจื้นแฉะแน่ พอเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิขี้หม่องนี้เลยแหมค่ะ กินแล้วก็ขี้ไปเลย มันก็เลยจื้นแฉะเยี่ยวอยู่นี่ ส่วนด้านหลังเพิ่นก็มีพื้นที่นอนเนาะค่ะ เป็นนั่นแห้งๆ อยู่ ก็ยังไคเนาะค่ะ ที่แม่เก๋ต่อเติมออกไปให้เพิ่น เพื่อที่ว่าให้เพิ่นมีพื้นที่นอนแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ งัวของแม่เก๋ มีแต่สีแดงเบิดนั่นล่ะค่ะ แต่หังเสียดายอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวผู้ คันแม่เก๋มีรถกระบะก็สิเอาไปลงตลาดเบิ่งอยู่จักเทื่ออยู่เด้ค่ะพี่น้อง อยากลองเบิ่งแหมค่ะ จั่งที่ฮ้อยเพิ่นเอาไปขายเนาะค่ะ ก็อยากรู้คือกันว่าราคางัวแต่ละโตมันสิประมาณส่ำใด เห็นแต่เพิ่นมาเบิ่งอยู่คอกหลายคนเลยเด้อค่ะ แต่เพิ่นก็บอกว่าราคามันลงเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากได้ถูกๆ ไป เพิ่นก็อยากได้กำไรแหน่เนาะค่ะ แต่ก็คือว่าราคาตอนนี้ปล่อยบ่ทันได้ก็เลี้ยงไปซะก่อน ก็ทนเมื่อยเจ้าของไป ตัวนี้ ตัวผู้เด้นี่พี่น้อง ลูก CY CY ตัวนี้ 096 CY 096 ซื้อนำเขาเจ้ามาเนาะค่ะ มาจากร้อยเอ็ด ซื้อแม่ลูกท้อง ซื้อสองได้สาม ตอนนั้นแม่เก๋ซื้อตอนราคางัวแพงพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้าเลย งัวราคาแพงเนาะค่ะ ตอนนั้นซื้อโคมละเป็นแสนแหมค่ะ คันสิขายออกตอนนี้ก็โอ้ย อย่าว่าแต่ขาดทุนเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นทุนก็ยังบ่ได้อยู่ ก็เลยต้องจำใจเลี้ยงไปเนาะค่ะพี่น้อง แม่เก๋ก็เลยเลี้ยงไปแบบนี้ล่ะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นลูก KF68 แต่หังเป็นตัวผู้อีกคือกันเนาะค่ะ ที่คอเพิ่นเป็นด่างๆ นี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะพี่น้อง ตกถังไฟตั้งแต่น้อยๆ แม่เก๋ก็รักษาเอาจนเพิ่นหายเนาะค่ะ หนอนนี่เข้าไปไข่ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ แม่เก๋ก็รักษาเอาจนหาย นี่ก็ตัวผู้คือกันค่ะ ที่พี่น้องเห็นแดงสาบลาดอยู่ พี่น้องก็สิเข้าใจว่าเป็นตัวแม่ บ่แม่นเด้พี่น้อง มีแต่ตัวผู้ นี่ก็ผู้ ตัวนี้เป็นลัมปี เกือบตาย ก็ปัวกันมากันพักใหญ่คือกันค่ะ ตอนนั้นออกมาได้ประมาณ 6 เดือน เอาเพิ่นออกไปล่ามกับแม่เพิ่น ลัมปีกินเพิ่น ช่วงนั้นลัมปีกำลังมาเนาะค่ะ เพิ่นถืกเดียกเจาะเท่านั้นล่ะจ้า เกือบเอาบ่ทัน เกือบสิตายไปแล้ว แต่ก็ยังรอดมาได้อยู่เนาะค่ะ แต่สภาพเพิ่นตุ่มก็ยังมีนำผิวหนังเพิ่นอยู่ ผู้ใดมาเห็นเขาก็บ่อยากซื้อดอกค่ะ ตัวนี้ เขาบอกว่ามันเป็นลัมปี แม่นี่ก็ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งนี่ค่ะ ลูกเพิ่นได้ลูกออกมาเป็นตัวผู้ ตอนนี้ก็กำลังท้องอยู่ได้ 3 เดือนแล้วค่ะ ให้เพิ่นเล็มกินให้มันเบิดก่อนเนาะค่ะ แม่เก๋ก็จั่งสิเอาเฟียงยัดให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิกินเฟียงดีบ่ งัวคอกแม่เก๋เนาะค่ะ ด้านหน้านี่ก็สิให้เป็นเฟียงอีกสองก้อน ก็คงจะพอละค่ะ เพราะว่าเฟียงเก่าก็เหลืออยู่ ฟ้าแจ้งออกแน่จังน้อยอยู่เด้อค่ะ แต่ด้านหลังก็คือมืดอยู่ก็จักบ่รู้ว่าสิตกมายามใดคือกัน คอกเฟียง คอกเฟียงก็เป็นโครงไม้ยูคากาดไว้เนาะค่ะ ฐานไว้เพื่อที่ว่าเวลาน้ำไหลมามันจังสิบ่ถืกเฟียงเฮา แต่ปีนี้ก็คงมีการปรับปรุงอีหยังอีกหลายๆอย่างอยู่ดอกค่ะพี่น้องสำหรับคอกงัวหรือว่าคอกเฟียงของแม่เก๋เนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดไปตามพื้นที่ ตอนนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้หม่องนี้มันก็จะสูงแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็ต่ำกว่าหมู่เพราะว่าถมที่เฮ็ดคอกงัว เฮาก็ต้องถมที่ให้มันเสมอกันกับคอกงัวล่ะค่ะรอบต่อไป เอาแสง ปีที่แล้วเฟียงนี่แพงแพงเลยค่ะพี่น้องอัดเนาะค่ะ ก่อนปีนี้แม่เก๋เคยอัดตะกี้มันก่อนละ17 บาท18 บาท แต่ปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิบอกเลย ก่อนละ20กว่าบาทไหมค่ะอย่างต่ำเลยคือก่อนละ22 บาท เพราะว่าเฟียงนี่แบบว่าหายากเนาะค่ะ ปีนี้แม่เก๋ก็คิดว่าก็คงจะอัดเอาเฉพาะหน้าเจ้าของนั่นแหละค่ะ ก็คงจะบ่ต้องซื้อ เอาหน้าเจ้าของไว้จัก400 500ก็คิดว่าน่าจะคงจะพอเพราะว่าเจ้าของก็ มีหญ้าเจ้าของอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิพากันเล็มหญ้าให้เบิดก่อน ก่อนสิกินเฟียงมันก็สิดูด นี่คือน้องปีใหม่ เป็นตัวแม่ตัวเดียว ที่ตั้งแต่เฮ็ดคอกมาเพิ่นมาอยู่ แม่มาอยู่คอกนี่เพิ่งจะได้เป็นตัวแม่นี่แหละค่ะ ก็คงจะต้องเฮ็ดเอาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์กันต่อไปเนาะค่ะ ลูก KF น้องปีใหม่เพิ่นยืนแนมเบิ่งแม่เพิ่น เพิ่นก็คงจะอยากกินนมนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเบิดมื้อเบิดค่ำ สองมื้อมาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นยังบ่ทันได้กินนม น้ำตาเพิ่นไหล แม่เพิ่นก็อยู่ข้างในเพิ่นจ้า ลูกเพิ่นก็อยู่ข้างนอก ยืนแนมเบิ่งแต่แม่น้ำตาย้อยค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็เป็นตาลิโตนซาด ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะ ถ้าซั่นแม่ก็บ่ได้ผสมจักเทื่อ ถ้าบ่ออกนม เอา บ่แล้วก็สิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนก็เริ่มสิมาแล้วล่ะค่ะ มืดมาใกล้เรื่อยๆ แล้ว แม่เกดสิฟ้าวเฮ็ดเวียกซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเวียกสิบ่แล้ว เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้า กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ของแม่เก๋นำแน่เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้แน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งซอยเบิ่งซอยแยงให้นำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่เก๋ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ